เดว เดว เรานี่มีความสุขไหม เดี๋ยว มึงว่าแม่มีความสุขไหม หึ ว่าแม่มีความสุขไหม คุยกับแม่ก่อน เร็ว ในฐานะที่เป็นลูกเนี่ย จะทำอะไรมั่ง หึ เดี๋ยว ความหวังหมู่บ้าน เดี๋ยว ฟังแม่ดิ เดี๋ยว ไปทำอะไรมา ตัวเหม็นเน่า หึ เอ้ย ไม่ไป นั่ง <laughs> ไปทำอะไรมา ตัวเหม็นเน่า ไปคุยอะไรมา ตัวเหม็นเน่า คุยกับแม่เร็ว เหม็นเน่า รู้ไหมเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยว มาคุยกับแม่ก่อน เดลต้า เดล โห อะไร เดล คุยกับแม่ก่อน โห หันหลังให้เลย เอ๊ะ นางเบียดนะ นี่ นางเบียด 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 แต่หันหลังให้ <laughs> อะไร <laughs> อุ้ยเนาะ